กับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ เอาครับมาผมมาเจอกันนะครับในเสาร์นี้อ่าครับกะถือว่าบ่แม่นเสาร์นะครับตอนนี้ เวลาเที่ยงกว่าๆแล้วนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่ามาพบมาเจอกันนะครับสำหรับช่วงเช้า นะครับทางแอดวิไลนะครับก็ได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับก็ถือว่าปล่อยไปหลายสำนักแล้วนะครับ กลับมาในคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับให้เตรียมสมุดปากกาไว้เลยนะครับ อ่าเพราะว่า แอดวิไลขอบอก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ว่าแอดวิไลนะครับก็เอาง่ายๆก็คือติดธุระหลายอย่างนะครับเพราะว่า วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า ตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าแอดวิไลจะมาสรุปตัวเลขแนวทางนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เตรียม อ่ากันนะครับว่าสำนักใดจะสรุปมาตัวใดนะครับ อ่าจะได้กลับมาติดตามกัน ครับตอนนี้ทางแอดวิไลนะครับทำคลิปอยู่ในห้องนะครับเนื่องจากข้างนอกนะครับ อ่าก็คือทำคลิปบ่ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ แอดวิไลขอบอก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับว่า ก็คือวันที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นวันเตรียมบุญ นะครับทางกฐินอ่าบ้านแอดวิไลนะครับตอนนี้ อ่าข้างนอกนะครับก็คือทำคลิปบ่ได้เลยนะครับเพราะว่าข้าเจ้ากะอ่าเปิดเครื่องเสียงเปิดเพลงเปิดเปิดล่ำนะครับ อ่ามวนซืนกัน ก็เลยได้มาทำคลิปอยู่ในห้องนะครับเพราะว่าทำคลิปอยู่ข้างนอกบ่ได้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจ แอดวิไลเด้อครับ เอายี่สิบเก้า แล้วก็วันที่สามสิบแล้วก็คือเป็นบุญงานกฐิน นะครับสามัคคีนะครับอยู่บ้านแอดวิไลสามสิบเป็นวันรวมสามสิบเอ็ดเป็นวันทอดถวายกฐินสามัคคีนะครับ ก็เลยอ่าต้องมาทำคลิปอยู่ในห้องนะครับเพราะว่าข้างนอกทำบ่ได้เด้อ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะว่า อ่าเสียงเคียงขยายเสียงนะครับ เคียงเสียงบ้านใกล้ชิดติดกันเขาจะกับม่วนซืนกันนะครับเปิดเคียงเสียงนะครับก็เลยสามารถ อ่าทำคลิปอยู่ข้างนอกบ่ได้นะครับ เอาครับมาในคลิปนี้แอดวิไลจะมีตัวเลขแนวทางครับมาสรุปกันที่ เอฟ ซี ล่อค่อยกันนะก็คืออสินนะครับ อ่าอสินนะครับงวดที่ผ่านมานะครับทางแอดวิไลจะสรุปร่วมกัน อ่าระหว่างอสินกับ อ่าเดี๋ยวเด้อครับ F เอฟ ซี ที่ส่งมานะครับน้องฟ้างามนะครับ อ่าสองสำนักนะครับในคลิปนี้ สรุปรวมสองสำนักนะครับ อ่าอสินงวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดีนะครับเบิ้งให้ดี อ่างวดที่ผ่านมาแนวทางชุดบนแตกเก้าหกสอง อ่าแนวทางนะครับเลขวิ่งบนล่างนะครับเก้ากับหก ปรากฏว่าเก้ามาหลักลอยนะครับ หก มาหลักสิบแนวทาง แตก สอง หกเข้าเป็นตัวกลับนะครับแต่ว่าหลักร้อยหลักสิบมาให้เห็นนะครับเลขวิ่งแนวทางแตกเก้า หก สอง เก้า หก สองแต่ว่าสุจับคู่เขาเป็นสอง หกนี่คืออสินนะครับ อาคลิปต่องวดนะครับเขาได้ปล่อยไปแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีคลิปต่องวดปล่อยไปแล้วนะครับ ก็คือได้วิ่ง สามกับเก้าบนล่างนะครับแนวทางงวดหนึ่งพฤศจิกายนเบิ่งให้ดีสุดจับคู่นะครับเก้า สาม เก้า สอง เก้า แปด เก้า หก เก้า หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า สาม หก สามนะครับมือนี่นะครับทางแอดวิไลจะนำ อาสุดสรุปของอสินนะครับ มาฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับ ว่าแนวทางตัวเลขของอสินนะจะสรุปให้เป็นตัวใดนะครับ แอดวิไลจะใส่สคริปต์ตัวเก่านะครับคุณพ่อคุณแม่ซ้ายสคริปต์ตัวเก่าแค่วงกลมนะครับ แค่วงกลมนะครับ อ่ะนี่คือชุดเต็มนะครับปล่อยไปแล้วนะครับแอดวิไลจะสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับอสินสรุปมาที่ วิ่งเก้ากับสามนะครับบนล่างนะครับวงกลมมาให้แค่สามคู่นะครับ ถือว่าสรุปเลยนะครับ อ่าวงกลมมาให้แค่สามคู่ เอาครับคู่แรกนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดี แอดวิไลจะใช้สคริปต์ตัวต่องวดนะครับวงกลมเพราะว่าเพิ่นส่งชุดวงกลมมาแล้วนะครับ เอาวงกลมไปที่เก้าสามนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับอสินนี่ เอาวงกลมไปที่เก้าสาม คู่ที่สองครับคือ สามสองเป็นสูตรมัดรวมนะครับบนล่างอ่าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี วงกลมเก้า สาม สาม สองและคู่สุดท้ายนะครับอสินคือ หก สาม โอ้ตัวอันตรายเด้อคุณพ่อคุณแม่หก สาม อ่าตัวอันตราย วงกลมวงกลมให้แค่สามคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่อสินอาแคปหน้าจอรวมกันนะครับ วงกลมให้สามคู่นะครับคือ อ่าเก้า สาม สาม สอง หก สามนะครับนี่คือชุดวงกลมของอสินนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอกัน คือแอดวิไลบอกนะครับจะสรุปร่วมสองสำนักนะครับก็คือ น้องฟ้างามอ่า เป็นสองสำนักเด้อคุณพ่อคุณแม่ ต่อไปเป็นน้องฟ้างามนะครับเพราะว่าแอดวิไลกลัวมีเวลาบอท่านนะครับสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ตามกัน อ่าครับต่อไปเป็นน้องฟ้างาม อ่าสรุปไปแล้วคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไปแล้วนะครับสำหรับอสินนะครับวงกลมให้อ่าเก้า สาม สามสองหกสามนะครับ นี่คืออสินนะครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปนะครับเป็นน้องฟ้างาม อ่าน้องฟ้างามนะครับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวทางแอดวิได้จะเอาให้เบิ้งสคริปต์เก่ากับสคริปต์ใหม่ อ่านี่นะครับ จะสรุปรวมกันเลยนะครับ นี่เป็นน้องฟ้างามนะครับ เอฟ ซี รอคอยกันหลายนะครับงวดที่ผ่านมาแนวทางแตกเก้าหกสองชุดบน น้องฟ้างามครับ อ่าก็ปรากฏว่าเลขวิ่งมาเก้ากับศูนย์นะครับศูนย์ลงล่าง แนวทางชุดล่างแตกศูนย์ ศูนย์ อ่าแนวทางชุดบนมาหลักร้อยนะครับเลขวิ่งมาหลักร้อยนะครับเก้าหกสอง แต่ว่าแนวทางของน้องฟ้างามนะครับเข้าเป็นตัวกลับคือสองหก เก้าหกสอง สองหกนะครับ อ่านี่เป็นแนวทางตัวเลขครับต่องวดนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เบิ้งไฮดี เบิ้งไฮดี งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน วิ่งสามกับหกแนวทางบนล่าง มีหกสาม ห้าสาม หกห้า หกสี่ สี่สาม สามสอง สองสอง สองหนึ่ง เจ็ดห้า นี่คือเป็นชุดเต็มของน้องฟ้างามนะครับอันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกัน อ่าเบิ่งตัวเลขแนวทางให้ดี ครับมาเบิ่งวงกลมตัววงกลมนะครับของน้องฟ้างามงวดนี้นะครับคลิปนี้สรุปทั้งอสินกับน้องฟ้างามนะครับ สองคลิปรวมกัน ครับน้องฟ้างามวงกลมงวดนี้นะครับวงกลมให้สามคู่นะครับวงกลมให้สามคู่ อ่าเฮามาเบิ่งกันนะครับวงกลมให้สามคู่คือ คู่แรก หกสาม หกสามนี่ส้นกันกับอสินนะครับอสินกับวงกลมให้หกสามคู่หนึ่งนะครับต่อไป น้องฟ้างามวงกลมไปที่ ห้าสาม อ่าห้าสามนะครับคุณพ่อคุณแม่อ่าห้าสาม คู่สุดท้ายนะครับก็คือ สามสอง สามสองนะครับ อ่าปรากฏว่า อ่าแนวทางสุดสรุปนะครับ จะส้นกันอยู่สองคู่เด้อคุณพ่อคุณแม่กับอสินนะครับส้นกันที่หกสามกับสามสอง น้องฟ้างามนะครับสรุป ถือว่าชนกันกับหกสามกับสามสองสองคู่ ที่ชนกันเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสรุปร่วมสองสำนักทั้งอสินและน้องฟ้างาม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้นะครับแอดวิไล ที่สรุปรวมต้องขออภัย อ่าเพราะว่าแอดวิไลนะครับจะติดธุระมื้ออื่นวันที่สามสิบนะครับสามสิบเป็นวันร่วม บุญกฐินสามัคคี แอดวิไลก็ต้องได้ไปช่วยงานกฐินสามัคคีนะครับก็คือต้องไปอยู่ ที่กองอำนวยการนะครับ แต่ว่าการไปแอดวิไลก็ต้อง เอาตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องเหมือนเดิมนะครับก็คือบ่ให้ขาดในด้านนี้นะครับจะลงคลิปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันอยู่ คือเก่าเหมือนเดิมอาสรุปไปแล้วนะครับระหว่างอสินกับน้องฟ้างามในคลิปเดียวนะครับสองสำนักนะครับน้องฟ้างามวงกลมที่ หกสามชนแล้วนะครับกับอสิน ชนที่หกสามกับสามสอง นะครับแล้วก็ห้าสาม แนวทางอสินสรุปคือเก้าสาม สามสองกับหกสาม แต่น้องฟ้างามครับห้าสาม อ่า ห้าสาม หกสามกับสามสอง ชนกันที่หกสามกับสามสองส้นกับอสินนะครับสรุปรวมสองสำนักเด็ด อ่าคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสรุปให้แล้วนะครับน้องฟ้างามกับอสิน อาจารย์ใดก็ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับอ่าโศกๆมันๆลำรวยกันสู้ขู่สุคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ